กลับมาแล้วครับมื้อนี้ผู้กองทำเกษตรพามาดูเห็ดนางฟ้าภูฐานครับ มื้อนี้พบพ้อกับเจ้าของสวนคือเก่าครับพี่เกียรติสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็ดนางฟ้านะครับพี่
โรงเห็ดนะครับในโรงเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ
พี่ได้แนวคิดจังไดครับคือได้มาเห็ดโรงเห็ดอยู่หม่องนี้ครับ
ก็อันนี้มันก็อยู่หลังบ้านเฮานะครับมันมีพื้นที่มันว่างอยู่นะครับเฮาก็มาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเฮาที่ว่า ท่านดำริไว้นะครับคือพออยู่พอกินพอใช้นะครับมีก็เหลือก็ขายนะครับจำหน่าย อย่างเห็ดนี่ครับเห็ดก็เฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดโรงเห็ดแบบง่ายๆเลยนะครับ มีผ้าใบกับผ้าเขียว ลงทุนกับบหลายครับ ลงทุนส่วนใหญ่ก็วัสดุทั่วไปเนาะ
ครับ มีเห็ดแต่ก่อนครับพี่
อันนี้เห็ดผมลงไว้ ฝั่งละ500ก้อนนะครับฝั่งละ500ก้อนนะครับ
ก้อนละจักบาทครับพี่
ก้อนหนึ่ง6.50 บาทครับเอามาจากโรงเห็ดโรงที่เขานั่นเฮ็ดไว้แล้วครับโรงไอ้6.50 บาทนะครับ ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับเก็บได้ตลอดนะครับ
อายุประมาณ6 ถึง 7 เดือนมั้งพี่
ครับ6 ถึง 7 เดือนนะ ได้กำไรครับยังไงเฮ็ดนี่รายได้มันได้อยู่แล้วครับเขาบ่ต้องเบิ่งมันดีๆบ่ต้องให้มันมีรามีหยังเข้านะครับ
พี่นำไปขายใช่ครับเนี่ย
อันนี้มันมีแนวตลาดคือ ไอ้หมู่บ้านกองเรือราชการเขาเนี่ยมันมีร้านขายอาหารตามสั่งนะครับมีหลายร้านอยู่เขาก็มาหับเอาหน้าบ้านนะครับ ผมขายอยู่ โลละ80 บาทนะครับตอนนี้
โลละ80 บาทนะครับเด้อ
ครับผม
ซื้อมาก่อนละ6บาท50ขายโลละ80 บาทก็ถือว่าคุ้มนะพี่เนาะ
คุ้มคุ้มครับ
อายุก็ประมาณอายุก้อนเห็ดประมาณจักเดือนครับพี่
6 ถึง 7 เดือนนะครับ
6 ถึง 7 เดือนนะครับเด้อ
6ถึง 7 เดือนนะครับ
แล้วแต่คนดูแลนะครับเด้อ
ครับ
ผู้ใดดูแลดีก็ที่อาจจะอยู่ได้โดนนะครับระบบน้ำเนี่ยพี่เฮ็ดจังไดครับ
ระบบน้ำใส่ แบบฝอยครับให้น้ำแบบฝอยนะครับต่อจากน้ำคลองมาครับใส่เครื่องสูบน้ำนะครับให้มือ3 มื้อนะครับเช้าแล้วก็มื้อเว้นนะครับกลางวันแล้วก็มื้อแลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนนะมันก็ต้องให้ความ ร้อนชื้นนะครับให้ความชื้นน้ำนะครับร้อนอย่างเดียวก็บอกนะครับมันต้องร้อนชื้นอบๆหน่อยนะครับเห็ดสิออกดีนะครับ
หดทางเทิงอย่างเดียวมาพี่
ครับทางเทิงอย่างเดียวครับให้เป็นฝอย
สามเวลา
3 เวลาครับ
โอ้เช้าเที่ยงแลงนะครับเด้อ
ครับผม อย่างนี้ก็ได้อยู่มือละ4-5 โลนะครับได้ทุกมือครับอย่างนี้ก็เก็บ2เทื่อนะครับเก็บรุ่นนี้ก็เดี๋ยวมือแรงเก็บอีกรอบนึงนะครับอย่างที่เห็นนี่เก็บนี่ก็ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ
เป็นเงินรายวันของเราเด้อครับ
นี่ได้รายวันอยู่ตลอดนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ออกทุกก้อนแต่มันสลับกันออกนะครับ
คันครบ6-7 เดือนแล้วก้อนเห็ดที่เหลือน่ะเอาไปเฮ็ดอิหยังครับ
เฮ็ดแปลงผักครับ
เอาไปเฮ็ด
มีแปลงผักอยู่ครับ
ปุ๋ยใส่แปลงผักได้อีก
ครับ ก็เป็นปุ๋ยหมักใส่แปลงผักนะครับ
โอเคครับมื้อนี้ขอบคุณพี่เกียรติได้หลายครับสวัสดีครับ
ครับ